คุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ เรื่องร้อนมากๆเลย เพราะว่าทุกคนจะต้องทราบกันแน่นอนนะคะ ว่ามันเป็นประเด็นเด็ดประเด็นดังและประเด็นร้อนนะคะคุณผู้ชมค่ะจะเป็นยังไงกันนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ วันนี้ recap วินัทจะมาเล่าให้ฟังค่ะ
เอาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวยโสดสดใสสมมงนะคะอแมนดาออบดัมในรายการตีท้ายครัวค่ะ ปฏิบัติการตีท้ายครัวคุณผู้ชมค่ะอาทิตย์นี้นะคะ ขอไปเยี่ยมบ้านหลังใหม่ของสาวอแมนดาออบดัมนะคะ ที่เพิ่งย้ายเข้าไปสดๆร้อนๆไม่ถึงเดือนค่ะ โดยมีคุณพ่อเนี่ยนะคะในจออย่างพี่ป๋อณัฐวุฒินำทีมกวนพิธีกรพี่โอพี่อาร์ตพี่วิลลี่นะคะไปเยือนถึงบ้านค่ะ แล้วว่ากันด้วยความใหม่ของบ้านก็ต้องบอกว่าใหม่เอี่ยมชนิดว่ากลิ่นก็ยังใหม่สุดๆ ดีไซน์ของบ้านเนี่ยนะคะ ก็ดูสมฐานะสมมงกับสาวอแมนดาโดยเฉพาะรัศมีประกายเพชรนะคะจากมงกุฎที่คว้ามาได้จากเวทีการประกวดและไหนๆเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะก็มาถึงบ้านหลังใหม่ทั้งทีค่ะ ตีท้ายครัวก็ขอไปเปิดนะคะดูมุมสุดโปรดมุมประจำห้องนอนสาวโสดคนนี้กันหน่อยค่ะ และก็อดไม่ได้นะที่จะถามถึงสถานะหัวใจ ที่สาวอแมนดาครองสถานะโสดมาเกือบปีแล้วนะคะ หลังจากที่บอกลาความรักกว่าเจ็ดปีเลยทีเดียว แต่สวยสดใสขนาดนี้นะโสดได้ยังไง เออ ซึ่งสาวอแมนด้านะคะ ก็ตอบแบบติดตลกว่าโสดสุดๆ หรือเพราะคนเข้าใจว่าพี่เกรซจีบหรือเปล่า เลยไม่มีใครนะคะเข้ามาจีบ อยากจะบอกว่าหนูกับพี่เกรซนะคะไม่มีอะไรเลย และโสดมากๆ จีบได้นะคะ เอาแล้วเอาแล้วคุณผู้ชม สาวอแมนด้าเนี่ยนะคะก็เปิดทางไฟเขียว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วหนุ่มๆลุยจะลุย แต่นะคะสเปคของสาวอแมนด้าเป็นยังไงนะคะก็ไปติดตามกันได้ที่รายการตีท้ายครัวได้เลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะใครที่ต้องการแสดงความคิดเห็นหรือต้องการมี feedback นะคะก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปรายการรู้ดี recap กับวีนัท TVPOOL ได้นะคะสำหรับวันนี้วีนัทก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ